ทำไมคนลาวไม่ไปทำงานที่เวียดนาม อันนี้พี่น้องเนาะ คือมีพี่คนหนึ่งถามเข้ามา หลายท่านเนาะที่ถามเข้ามาในช่องบ่าวหล้าเนาะว่า ทำไมคนลาวไม่ไปทำงานที่เวียดนาม ก็ขอบอกตามตรงเลยเนาะว่า ค่าเงินแล้วก็ค่าครองชีพอยู่เวียดนามนี่พอๆกับลาวเนาะพี่น้อง ค่าเงินก็ถูกพอๆกับประเทศลาวเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า คนลาวก็เลยเลือกมาทำงานที่ประเทศไทย เพราะว่าหนึ่งเนี่ย เอ่อ ภาษาเนาะพี่น้อง ภาษาของลาวกับไทยนี่เว้ากันรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่เวียดนามนี่คันบ่ได้เรียนภาษาเขานี่เว้าภาษาเขาบ่รู้เรื่องเด้อพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่ง อั่น อ่า ประเพณีก็คือบ่คือกันนะพี่น้อง บ่คือกันกับคนลาวเนาะ ส่วนมากเขาจะเลือกมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศเวียดนามนี่ มัน มันบ่แม่นหม้องหาเงินของของคนลาวเราน่ะพี่น้อง เอ่อ เพราะว่าภาษาหนึ่ง หนึ่งก็ภาษาเว้ากันบ่รู้เรื่องแล้ว ต้องไปเรียนภาษาเขาอีก อีกอย่างหนึ่งค่าเงินของเวียดนามแล้วก็ประเทศลาวนี่ก็พอพอกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคนลาวเรานี่ก็สิเลือกทางที่ดีกว่าเนาะ ก็คือมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เพราะว่าค่าเงินของประเทศไทยนี่ก็สูงกว่าของของลาวเราเนาะพี่น้อง อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าคนลาวเราเลือกที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะ จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องอยู่ประเทศเวียดนาม เป็นข้อยข้อยก็บ่ไปคือกันเดะ เพราะว่าจักสิไปเฮ็ดหยังค่าครองชีพหรือว่าค่าเงินก็พอพอกันเนาะ เป็นข้อยข้อยก็บ่ไปคือกันแหล้ว ข้อยก็มาประเทศไทยพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง เอ่อ เรื่องภาษานี่ก็ง่ายเนาะพี่น้อง เว้ากันรู้เรื่องทั้งภาษาไทยภาษาอีสานก็คือกันเนาะพี่น้อง เว้าเว้าเข้าใจง่าย บ้านพี่เมืองน้องเนาะประเทศไทย ถ้าจะไปเวียดนามนี่มัน มันคนลาวเขาบ่ค่อยไปพี่น้องเอ้ย นอกจากว่า เอ่อ มี มีญาติมีเชื้อสายเวียดนามจั่งซั้นเนาะ ก็สิมีคนกลุ่มหนึ่งนั่นแหละ แต่คนลาวส่วน ส่วน ส่วนมากนี่แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ย มาประเทศไทย มาหาเงินส่งกลับบ้าน อีกทางหนึ่งก็คนลาวเราก็เริ่ม เริ่มมีหลายแล้วพี่น้องไปทำงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้ ไปญี่ปุ่น ไปอิสราเอลก็มีเนาะ คนลาวเราสมัยนี้ เพราะว่ามันง่ายขึ้นแล้ว ไป ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศไกลไกล
ฝนตกเสยพี่น้องเอ้ย
นอกจากประเทศไทยแล้วเนาะ ก็มีอยู่แต่บ่หลายพี่น้องบ่หลาย ส่วนมากนี่สิมานี่ล่ะประเทศไทยแน่นอน เป็นจุดหมายปลายทางของคนลาวเราเนาะ ขนาดคนเวียดนามก็ยังมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศลาวหลาย
ตลาดนะพี่น้องเอ้ย
หลายเด้อพี่น้อง เห็นหลายหลายแถวบ้าน แต่ก็แต่เขาเจ้าสิมาใน
บรรยากาศยาม
ในประเภทค้าขายพี่น้องค้าขายแบบหาเก็บเศษเหล็กเก่าของเก่าจั่งซี้
ค่ำๆเนาะพี่น้อง เลียบคลองก็มี คนหลายหลาย
ค้าขายผ้าห่มขายไอติม อ่า หลายหลายเนาะพี่น้องหลาย เปิดร้านแถวบ้านก็ยังมีเลย เป็นคนเวียดนามแท้แท้แต่มาแต่มาเปิดร้านขายของชำอยู่ประเทศลาวนี่ก็หลายพี่น้อง แถวบ้านบ่าวหล้าก็ยังหลาย ยังเห็นหลายอยู่ ขนาดเขาก็ยังมาเฮ็ดงานอยู่ลาวเนาะเพราะฉะนั้นคนลาวเราก็
สามสิบแล้วครับ
ก็คือค่าเงินมันก็บ่พอกัน ก็ก็จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยพุ่น
แม่นตั่ว
ฝนตกลัดทางคนไปตลาด
ข้อยเว้าถูกบ่ นี่ผมก็มาตอบข้อสงสัยกับคำถามที่พี่ๆถามมาในช่องบ่าวหล้าเนาะว่า
มาบักแข้งนะพี่น้องมาแป๊บเดียวก็ไปตกบ่ดนมาเลย
ทำไมไม่ไปทำงานที่เวียดนาม
ตกแป๊บเดียวไป
ก็คือมาตอบให้แล้วเนาะว่าค่าเงินค่าครองชีพอิหยังต่างต่างมันคือกันกับประเทศลาวนี่ล่ะพี่น้อง ค่าเงินมันต่ำ นั่นล่ะคือเหตุผล มันก็ถ้าไปเฮ็ดงานอยู่เวียดนามก็ก็ส่ำอยู่ลาวล่ะพี่น้อง เพราะว่าค่าเงินมันก็บ่ได้แตกต่างกันจั่งซี้นะ